ค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยในช่วงท้ายนี้ก็ยังยืนเหนือบริเวณ 1,500 อยู่นะคะ ก็เป็นไซด์เวย์กรอบบนนะคะ
ครับเซ็ตคง ยังต้องดู
ค่ะ
ใช้เวลามันใช้เวลาเป็นเดือนนะ
ค่ะ
อันนี้มันเริ่มแบบว่าดูดีขึ้นนะครับ
ไม่ได้ยินเลยนะพี่
แต่เซ็ตก็คงเซ็ตไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับตอนนี้ก็เป็นลักษณะของ
ค่ะค่ะ
การ selective buy เล่นไปหลายตัวมากกว่านะฮะ
ค่ะ
ส่วนตัวใหญ่ของเซ็ตก็ไม่ได้ขายนะครับ
ค่ะ
ใช้พลังงานพยุงแบงก์ซึ่งถูกขายอยู่นะครับ ตอนนี้เซ็ตก็ไม่มันต้องเล่นเป็นรายตัวนะครับซึ่งต้องไปหาเล่นกันเองนะฮะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะของ pattern ของหุ้นขึ้นแบบนี้มันบอกว่าขึ้นแล้วก็ตัวไหนขึ้นก็ให้ขายนะแต่มันจะไปเล่นตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเล่นไม่เป็นเดี๋ยวจะไปติดอีกนะครับ
ถ้าเล่นไม่เป็นก็อย่าไปเล่น
ก็อยู่เฉยๆต่อตลาด panic แล้วค่อยซื้อดีกว่านะ
อยู่เฉยๆปลอดภัยกว่า อืม ส่วนกรอบบ้านปูที่ติดตามเมื่อเช้าแล้วค่ะ
บ้านปูนะฮะบ้านปูก็ยังเป็น 18.5 อยู่นะจะดูตามแนวรับนะ แนวรับยังเป็น
อืม
18.5 อยู่ก็วันนี้ก็ไม่ได้หลุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ลงไปไหนนะฮะ คือกลุ่มพลังงานจะต้องบอกว่ามันแข็งนะ
ค่ะ
มันแข็งแรงนะฮะคือปีหน้าแหละนะครับ มันแข็งแรงกันทุกตัวนะครับตัวที่เล่นมาวันนี้ได้หลายตัวก็เป็นพลังงานนะ PTCL ก็เป็นโรงไฟฟ้าเป็นอะไรพวกนี้ CKP ก็ขึ้นมาดีนะ ตัวพลังงานค่อนข้างที่จะขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีนะ คือถ้าไม่มีใครเอาขนหุ้นออกมาขายมันก็คงไม่ได้ลงไปนะแต่ในแง่ของเทคนิคเนี่ยมันบอกการขึ้นมาทำ new high ขึ้นมาทุกวันเนี่ย มันต้องขึ้นไปเรื่อยๆนะมันห้ามหยุดแต่การขึ้นที่ไม่มี volume เนี่ย เป็นการขึ้นแบบ selective buy แล้วให้ทยอยขายหุ้นออกไปครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ให้ซื้อนะ
อืม
มันจะกลับมาแล้วอู้จะวิ่งไป 1,800 อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่หุ้นรายตัวมันทำ new high ได้นะฮะ
อืม
หุ้นที่มันยังขึ้นต่อยังไม่จบอะไรเงี้ยนะมันก็จะขึ้นของมันได้อยู่นะครับ
ค่ะ
หรือหุ้นที่มีเรื่องพิเศษอะไรของมันมันก็จะขึ้นได้อยู่นะครับ
อืมค่ะ
อย่างเมื่อกี้เราเห็น WHA วิ่งขึ้นไป328อันนี้
อืม
ก็มีเรื่องราวของเขาอะนะ
ค่ะ
ครับ ก็มันเป็นรายตัวลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งก็แนะนำลำบากเนาะ
อืม
นะครับ คือแนะนำผมสรุปว่าผมแนะนำมันขึ้นมาแบบนี้ลักษณะนี้ขึ้นมาเพื่อขายนะครับ
เพื่อขายสำหรับ WHA ค่ะ
เพื่อขายใช่นะฮะถึงว่าไม่ว่าหุ้นอะไรที่ขึ้นเนี่ยมันขึ้นมาเพื่อขายเว้นแต่มันมีแบบเรื่องเฉพาะตัวเนี่ย
อืม
เราจะไม่รู้ว่าขึ้นไปถึงตรงไหนนะฮะแต่ยกตัวอย่างง่ายๆ WHA จะขึ้นไปถึงใกล้ๆวันที่เขาขายกองทุนหมดเขาก็จะลงละนะเนี่ยก็คือมันไม่รู้หรอกถึงไหนแต่
ค่ะ อืม
พอผลประโยชน์หมดใช่ไหมครับ ขายกองลีชหมดละนะครับเพราะถ้าขายไม่หมดอ่ะ WHA ต้องเข้าไปซื้อนะ เข้าไปซื้อไอ้ส่วนที่ไม่หมดนะครับ อันเนี้ยพอหมดผลประโยชน์ปุ๊บมันก็จะลงนะอธิบายได้แบบนี้นะฮะ อธิบายวิธีเล่นได้แบบนี้จะถามว่ามันจะไปได้ถึงไหนราคาไหนเนี่ย คือพอมันมีข่าวเข้ามาแล้วเทคนิคเนี่ยมันก็บอกว่ามันจะไปถึงไหนก็ได้นะครับ แต่ก็คงไม่ได้ขึ้นรุนแรงอะไรมากมายนะครับพอผลประโยชน์จบราคาก็จบไปยกตัวอย่างหุ้นบางตัวทำไมขึ้น อ๋อขึ้นมาถึงจุดอ๋อขายหุ้นกู้นี่จะโลหุ้นกู้เนี่ยหุ้นก็ขึ้นมานะฮะ พอโลเสร็จปุ๊บ ก็จบเรื่องหุ้นก็ลงใหม่นะ ทำนองนี้นะครับ
ค่ะ อืมก็ไม่มีอะไรตลาดหุ้นช่วงนี้
ไม่มีอะไรเป็นในทางที่ไม่ต้องเข้าไปซื้อสะสมนะฮะ ก็ยังเหมือนเดิมว่าเราก็ถือหุ้น 50% เหมือนเดิมอีก 50% ก็รอตลาดมันเกิดการสเวอะไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งน่าจะเป็นปัจจัยภายนอกนะครับไม่ใช่ปัจจัยภายใน ถ้าเป็นปัจจัยภายนอกเนี่ยก็จะ น่าจะเรื่องเกี่ยวกับอเมริกาอะไรพวกนี้นะ
อืม
หรือเรื่องอะไรเราไม่รู้แต่เป็นปัจจัยภายนอกที่กระทบเรานะ
ค่ะค่ะ
มันก็จะลงพอมันจังหวะลงเลยเราก็จังหวะเข้าไปซื้อใหม่
จะลงแรง อ๋อถ้าเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นเนาะ
นะ ใช่
อืมค่ะ
คือผมไม่แนะนำว่าอยู่ดีก็เอาเงินมา 100% มาถือหุ้นไว้แล้วหุ้นมันขึ้นแบบบวก6จุด7จุดแล้วก็รุ่ม 42,000 เนี่ยมันไม่ใช่เนี่ย
ค่ะ อืม
อาการแบบนี้มันเป็นอาการที่ถือเงินสดแล้วเล่นเป็นรายตัว
ค่ะ
แล้วดู stop loss นะครับ แม้ว่าถือหุ้นน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้ถือเยอะนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าทุ่มสุดตัวอย่างวันนี้สผ.ลงพรุ่งนี้สผ.ขึ้นนะครับสผ.
ค่ะ
ขึ้น GC ขึ้นพรุ่งนี้ท็อปลงปตท.ลงมันจะเป็นอยู่เงี้ยนะ มันก็น่าเบื่อไปน่าเบื่อมาก็สรุปว่า
ก็วนไปวนมา
ถ้าฟังนี้ก็มีอย่างคือว่า วันไหนหุ้นตัวไหนขึ้นนะอย่าไปซื้อวันไหนไม่เกี่ยวอย่าไปซื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แดงๆก็ดูว่าแดงๆแล้วไม่หลุดเนี่ย ก็ซื้อได้สผ.ไม่หลุด3350เนี่ยซื้อได้พรุ่งนี้85
อืม
86ก็ต้องขายอยู่แล้วเนี่ยเป็นอยู่แบบเนี้ยนะครับ ไม่รวยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ ยังอยู่ในตลาดได้อยู่นะครับยังหากินได้อยู่นะครับ
อืม
ค่าข้าวค่าใช้จ่ายประจำ
ค่ะ
เดือนอะไรเงี้ยก็ยังพอทำได้อยู่
อืม
นะครับไม่ถึงกับต้องหนีไปฮะแต่อย่าไปไล่ซื้อหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะอืม
รุ่นแบบนี้มัน เปราะบางนะครับกับข่าวในเชิงลบนะครับ
อืม อ่ะได้ค่ะ ก็ติดตามไปนะสำหรับตลาดหุ้นก็ไม่มีอะไรมากมาย
ครับ ไม่มีอะไรเพียงแต่กลยุทธ์กำหนดละกันนะผู้ที่ขึ้นมาแล้วเยอะๆอย่างบ้านปูเนี่ยผมว่าก็ระบายออกไปกันได้นะ มันต้องถือว่าช่วงที่มันขึ้นมามันขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เราขายไปผ่อนไปบ้างก็ได้สักครึ่งหนึ่งผมไปถึงคนที่ซื้อต้นทุนสูงกว่า17มา
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าการลงไป 16.50 มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะ
อืม
อาจจะผ่อนออกไปบ้างนะ ถือเงินสดไปบ้างแล้วเดี๋ยวมันลงไปก็ซื้อคืนไป
อืม
ก็ทำให้ต้นทุนที่เรา ซื้อมาต่ำอยู่แล้วมันก็ต่ำลงไปอีกแบบนี้นะ
อะไรที่ได้กำไรก็ขายออกไปบ้างสำหรับบ้านปูถ้ารับได้
ขายเพื่อที่จะมาปรับต้นทุนที่เราถืออยู่ให้มันต่ำลงไปเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
คือผมมองบ้านปูเป็นการซื้อแบบลงทุนใช่
เก็บบ้าง ขายบ้าง อืม
นะฮะผมขึ้นมาก็อิ่มแล้วก็ขายไปแล้วก็ กลับมาลงมาบาทเดียวซื้อคืนทำให้ต้นทุนเก่ามันหายไป50 ตังค์อะไรเงี้ยมันก็ การถือหุ้นที่ กำไรการถือหุ้นที่มันเป็นสีเขียวในพอร์ตตลอดไประยะยาวๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้จึงเรียกว่าการถือหุ้นที่ถือหุ้นประกันลงทุนนะฮะแต่การถือหุ้นแล้วพอร์ตติดลบเนี่ยเขาเรียกติดหุ้นนะฮะ
ค่ะ อืม
มันยังไงมันก็ไม่ชนะนะ
อืม
ผมยังเน้นในกลุ่ม ในปีหน้านะครับก็ยังดู
ค่ะ
ผมไม่ได้มองหุ้นจะลงเยอะนะครับ
อืม
แต่ก็มองว่าถ้าลงเนี่ยผมก็มองว่ากลุ่มน้ำมันเนี่ย ลงไปก็ซื้อได้นะผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ลงนะแต่ลงไปก็ซื้อได้นะครับ
อืม
บ้านปูอะลงไปก็ซื้อได้ โรงไฟฟ้าลงไปก็ซื้อได้ผมยังยืนยันแนวนี้เหมือนเดิมส่วนกลุ่มอื่นต้องดูเป็นรายตัวนะครับ
อืม
ปีนี้เราจะเห็นว่ากลุ่มแบงก์เนี่ยแบงก์ใหญ่ไม่ดี แต่แบงก์ที่ทำเช่าซื้อดีนะฮะ แบบเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดูว่าปีนี้หุ้นขึ้นดีปีหน้าก็มันก็จะลงนะฮะ
อืม
มองเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับหุ้นยังเป็น sideway อยู่ทั้งปีนี้ปีหน้ามันจะเป็น
ค่ะ
sideway นะครับมันไม่ใช่เป็นขาขึ้น มันเป็นขาขึ้นใน sideway นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็น pattern ของทางเทคนิคเนี่ยมันจับลำบาก
ค่ะ
นะครับ
อืม
panic ก็ซื้อแล้วกันนะครับแล้วก็ขึ้นมาก็ทยอยขายแล้วก็รอ panic
ค่ะอ่ะแล้วเวลา
อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดอีกนะครับเดี๋ยวมันก็เกิดอีก
ค่ะ ฮะฮะมันไม่จบง่ายๆค่ะในส่วนของทางด้าน
ใช่
ซีรีส์ซัล่ะคะกรอบยังเป็น
ก็เราก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ตรงนี้947 948 จริงๆถ้าสมมติว่ามันเป็น
ค่ะค่ะ
pattern ทางเทคนิคการผ่าน948อ่ะมันต้องวิ่งพรวดขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับที่มันจะไปใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันก็ผ่าน948แล้วนะแต่มันก็กลับลงมาใหม่มันก็ไม่ได้ไปไหนแสดงว่ามันก็ยัง sideway อยู่นะครับ
อืม
การ sideway แล้วถามว่าต้องไป long ไหมไม่จำเป็นนะก็จะเป็นเด้ง short ย่อ long อยู่จบในวันนะ
ค่ะ
ขึ้นไปได้ไกลไหมไม่ไกล ลงยังไม่ได้บอก ครับ ลงก็ยังเหมือนเดิมหลุด928ค่อย short เหมือนเดิมนะ สะสม short ไหมยังไม่มีอะไรบอกเหตุนะครับว่าจะต้องสะสม
ค่ะ
short นะครับ
จบในวันเหมือนเดิมนะคะ
ยังจบในวันเหมือนเดิม นะครับ
ฟิวเจอร์เล่นจบในวัน
คือเด้ง short ย่อ long ไงคือไม่ใช่ว่าพอมันผ่าน948ไป follow ไม่มีการ follow
ค่ะ
volume ตลาดแบบนี้ไม่ต้อง follow นะครับ
อืมได้ค่ะอ่ะ
จากนี้ไปไม่มีข่าวดีอะไร
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
ค่ะอืมทองคำก็เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ทองคำเนี่ยผมดูเป็นเชิงบวกนะ
อ่ะมองเป็นทางขึ้นนะคะ
ครับ ก็จะขึ้นไปประมาณสัก 76ก็เป้าแรกนะซึ่งขึ้นไปตอนขึ้นไปเราอยู่ถ้าอยู่เราก็ต้อง take profit ถ้าเราไม่ take มันก็ลงกลับมาใหม่อีกนะฮะ
ค่ะ
ผมดูว่าเป็นทางที่จะขึ้นได้มากกว่าลง
อืม
นะครับผมมองทองคำน้ำมันเนี่ยในปีหน้าเนี่ย หรือช่วงของสิ้นปีนี้ก็ได้นะครับช่วงของเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเป็น ทางขึ้นนะฮะ แต่ผมมองทางหุ้นเศรษฐกิจนะเป็นลงนะครับ แล้วก็หุ้นเราจะเห็นว่าหุ้นมันขึ้นมามันก็จะมีหลายตัวของมันนะครับที่มันมีเรื่องราวของมันที่จะทำสาธารณูปโภคนะส่วนใหญ่นะ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่ะ ก็ช่วงนี้ก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ก็เหมือนว่าตลาดก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไร
ค่ะค่ะได้ค่ะ อ่า
แต่ต้องมานั่งคุยกันทุกวันนะคุณม่อนนะ
ได้ได้ค่ะพี่
สำคัญก็คือกลยุทธ์แต่เราก็คุยกันเป็นเพื่อนกันแล้วกัน
ค่ะค่ะ
นะครับว่าอย่าไปซีเรียสกับมันก็คือผลประโยชน์ที่มันได้ก็คือวันที่ panic มันก็ผ่านไปแล้วนะฮะ
อ่าค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทาง future หรือว่าในเรื่องของหุ้นนะครับ
ค่ะ
ใครที่ลงไปซื้อหุ้นข้างล่างมาก็ถ้าซื้อแบงก์มาก็ไม่ได้อะไรนะต่ำกว่าวันที่ panic อีกแต่ถ้าใครซื้อน้ำมันมานะครับก็ยังได้นะฮะหรือหุ้นรายตัวหุ้นโรงไฟฟ้าทุกตัวก็ได้ในทำนองนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือให้จ้องไว้หุ้นที่ผมบอกเนี่ยไม่ใช่ให้ซื้อตอนนี้นะ แต่ถ้าเหตุการณ์มัน panic มาแล้วให้คุณเข้าไปซื้อหุ้นพวกนี้แล้วมันจะวิ่งกลับขึ้นมาแรงนะครับ
ค่ะอ่ะขอบคุณมากนะคะ
วิธีเล่นต้องทำแบบนี้นะครับเราเป็นรายย่อยนะฮะ
ค่ะค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะ
ครับดีครับ
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้าเราคุยกับคุณ